ออกฟอร์ดลูก ออกฟอร์ดเดินออกไปแดดหน่อยลูก เดินออกไปให้เห็นเม็ดสีหน่อย โอ้โห ลำตัวยาวมาก นะครับ ยาวแล้วยังบ่พอครับ ยาวแล้วหลังตรงมากครับ หลังตรงดิเลย นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ BAOKASET รายงานตัวครับผม ตอนนี้ผมขออนุญาตไลฟ์สดเนาะสัก 4-5 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานกรมปศุสัตว์วันชาติฟาร์มนะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้นะครับเป็นมื้ออีกมื้อหนึ่งนะครับมื้อ ว่าเนี่ยผมได้รับโทรศัพท์จากอาตูนะฮะหรือว่าเสี่ยตูนะครับเจ้าของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับเพิ่นบอกว่าอาจารย์มาเป็น สักขีพยานมาแสดงความยินดีนำแน่นะครับผม สิซื้อเจ้าออกฟอร์ดครับพี่น้องครับเห็นตัวเลขข้างๆบ่ครับผม Oxford 604/4 นะครับผม นี่ครับอันนี้คือ ผมถ้าผมบอกง่ายๆนะเขาคือพระเอกเลยนะครับผมพระเอกฮอลลีวูดนะครับเป็นงัวที่กระแสมาแรงนะครับผมโกสิตฟาร์มสวัสดีครับผมครับตอนนี้เขา ให้การร่วมมือผมดีมากเลยครับเมื่อกี้อยู่ในฮ่มเนาะตอนนี้ออกแดดครับ เนี่ยฮะเห็นบันท้ายเพิ่นบ่ครับผม 604/4 นะครับเจ้าออกฟอร์ดนะครับเป็นงัว อเมริกันบราห์มันแดงนะครับผม ถามว่า เพิ่นดังส่ำใดครับต้องไปค้นใน Google ต้องไปค้นใน YouTube เบิ่งนะครับว่าเพิ่นดังอยู่ในอเมริกาส่ำใดนะครับเห็นทราบคร่าวๆว่าไอ้ลูกเพิ่นนี่เพิ่นสิพ่อเพิ่นนี่เป็น Smoking Gun นะครับผู้ใด ถ้าจะเอาน้ำเชื้อของเจ้าออกฟอร์ดไปผสมนี่เบิ่งแหน่เด้อครับว่าถ้าลูกเราเคยผสมบราห์มันแล้วเคยผสมสายเลือดที่เป็นพวก Smoking Gun ก็จั่งใดก็หลีกเลี่ยงก็หลีกเลี่ยงครับเพราะว่ามันสิเป็นเลือดชิดกันนะครับผม ผม ข้อมูลต่างๆขออภัยขออนุญาตหลายๆเด้อครับผม เพราะว่าสามารถที่จะค้นใน เฟซบุ๊กโทษทีครับใน YouTube ใน Google ได้เลยนะครับมื้อนี้เพิ่นสิมาส่งมอบครับจากมิตรเชียงยืนฟาร์มนะครับ ส่งมอบให้อาตูครับโชคเนรมิตฟาร์มตอนนี้ผมอยู่ศูนย์วันชาติฟาร์มนะฮะศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานของพี่นุ้ยวันชาติฟาร์มนะครับข้างหน้านี่ก็คือผู้บ่าวฮอลลีวูดเลยครับผม นะครับ เท่าที่ผมเคยได้คุยกับโชคเนรมิตฟาร์มนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นติดตามงัวตัวนี้มาประมาณ3ปีนะครับ3ปี4ปีนะครับตอนนี้นะครับเจ้าออกฟอร์ดนะครับอายุก็สิประมาณนะครับ 7 ปีครับผมประมาณ7ปีนะครับ7ปี8เดือน9เดือนประมาณนี้แหละครับผมจากข้อมูลที่ผมได้เช็คเบิ่งแล้วนะครับแต่ถามว่ามื้อเช้าก็เลยทักพี่หนุ่ยวันชาติฟาร์มว่าเป็นไดล่ะ7ปีโอ้ยส่ำผู้บ่าวเลยครับอายุหว่าง40ต้นๆนี่แหละครับ บ่ต้องห่วงเลยก็คึกขนาดเลยว่าซั่นว่าไอ้พี่หนุ่ยบอกนะเจ้าของศูนย์รีดน้ำเชื้อนะครับเจ้าออกฟอร์ดเนี่ย เห็นทราบมาว่านะครับมีการ ออเดอร์น้ำเชื้อเดะครับตอนนี้ยังบ่รีดครับเพิ่งกักโรคผ่านมาจากบุรีรัมย์นะครับตอนนี้มาอยู่ที่โกสุมพิสัยนะครับ บัดนี้ก็เลยเตรียมที่จะรีดน้ำเชื้อมื้อนี้เพิ่นสิส่งมอบครับจากมิตรเชียงยืนฟาร์มนะครับเข้าสู่อาตูโชคเนรมิตฟาร์มนะครับราคาครับเบาๆจิ๊บๆครับ6 ล้านบาทครับผม6 ล้านบาทแต่ผมคิดว่า นะครับ อาตูมองขาดแล้วล่ะครับเพราะว่าน้ำเชื้อเนี่ยล็อตแรกที่สั่งจองไปนี่ เห็นพี่หนุ่ยวันชาติโพสต์ใน Facebook ว่าอึ้งเลยครับบอกว่าอาจารย์หมอเสืออีกท่านหนึ่งเนาะเพิ่นบอกว่า เกินคาดครับเกินเป้าทุกคนต้องการครับอย่าลืมนะครับว่าสัก2-3ปีที่ผ่านมานะครับมีคนเอาน้ำเชื้อหลอดตัวนี้ครับนำเข้ามาจากอเมริกานะครับพี่น้องรู้บ่ว่าเจ้าออกฟอร์ดนี่เพิ่นขายกันหลอดละเท่าใดครับ ผมตีกลมๆคือ 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อหลอดเลยนะครับอันนี้คือน้ำเชื้อทั่วไปถ้าแยกเพศก็สิแพงขึ้นกว่าเก่านี่ครับบัดนี้ผมได้ยินแว่วๆจากอาตูนะครับที่ได้คุยกันเบื้องต้นแล้วเพิ่นบอกว่าจั่งใดก็ให้เป็นราคาที่ถูกกว่าหั้นแน่นอนครับให้พี่น้องเกษตรกร นะครับได้เข้าถึงครับผมเกษตรกรรากหญ้าเข้าถึงครับผมบ่กล้าเข้าไปใกล้ครับแต่ว่าเพิ่นบอกว่าน่ารักดีครับเจ้าออกฟอร์ดครับมื้อนี้เพิ่นก็สิส่งมอบแต่ว่าสุดยอดเลยครับผมมักหลายนะครับโหนกหน้าตารูปหล่อครับอันนี้ผมเพิ่งเห็นตัวจริงผมเห็นแต่ใน วิดีโอของ YouTube นะของช่องพี่บุญชูกับเพิ่นก็ไปรับมอบอยู่สนามบินสุวรรณภูมิอันนี้โตเป็นๆเทื่อแรกนะครับหลังตรงครับแล้วก็ โหนกใหญ่นะครับเหนียงไข่ดำขาใหญ่แข็งแรงครับโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่หมดเลยครับพี่น้องอยากรู้นะครับลองไปถามพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นซื้อน้ำเชื้อรอบแรกๆที่เพิ่นนำเข้ามานะครับ ว่าไอ้น้ำเชื้อโดสหนึ่ง5-6,000น่ะเป็นหยังเพิ่นถึงกล้าซื้อ นะครับเจ้าออกฟอร์ดนี่ตอบโจทย์ได้เลยครับสุดยอดครับ อ่ะมื้อนี้ก็สิได้ชมบรรยากาศนะครับการรับมอบแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ผมก็สิได้ขออนุญาตอาตูนะครับขออนุญาตพี่หนุ่ยวันชาติฟาร์ม เข้าไปสัมผัสตัวเป็นๆตัวจริงๆของเจ้าออกฟอร์ดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ติดตามนะครับมื้อนี้ผมสิสอบถามโชคเนรมิตฟาร์มเลยว่าเพิ่นสิขายน้ำเชื้อชุดเท่าใด ราคาเกษตรกรรากหญ้าเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะครับ <laughs> ครับสุดยอดเลยครับมื้อนี้ครับแดดงามครับออกฟอร์ดน่ารักมากครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่กว่า ผมเห็น ในคลิปต่างๆนะครับอยู่ใน YouTube ที่เป็นของฝรั่งเนาะเพิ่นย่างไปแล่นมาครับ มันก็บ่ตื่นเต้นส่ำเห็นของจริงแบบนี้นะครับเช้านี้ก็สุดยอดครับวันชาติฟาร์มนะครับศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานวันชาติฟาร์มผู้ใดอยาก นำงัวนำควายนะครับเข้ามารีดน้ำเชื้อมาตรฐานนะครับพี่นุ้ยเพิ่นดูแลดีมากครับผมสัมผัสจากโตเพิ่นแล้วนะครับตลอดระยะเวลา 3-4 ปีที่ผมได้มาคลุกคลีกับวันชาติฟาร์มนี่ผมให้ number one เลยนะครับสุดยอดที่นี่ครับดูแลงัวดีบ่แม่นลูกบ่แม่นหลานนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่พ่อพันธุ์หมดเลยนะครับผมเห็นบ่ครับพี่น้องครับข้างหลังเต็มเลยครับนี่ฮะเพิ่นออกไปอาบแดดครับมื้อเช้านี่เพิ่นก็ หัวแต่อาบน้ำผมมาบ่ทันตอนเจ้าออกฟอร์ดเพิ่นอาบน้ำมื้อเช้านะครับผมเพิ่นอาบน้ำแต่6:30นะครับวันนี้ก็อาบแดดเตรียมที่จะส่งมอบครับราคา 6 ล้านบาทนอนแล้วครับ นอนแล้วครับ Hello Good morning นะครับ Superstar from USA นะครับ Welcome to ครับติดตามนะครับคลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปซะนี่ครับติดตามครับเจ้า Oxford 604/4 นะครับผม ครับขอบคุณที่ตามรับชมคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับติดตาม ชมคลิปเต็มๆอีกเทื่อนึงนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ